สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับมาสเตอร์ปอนนะครับในวิชาศิลปะนะครับ เด็กๆเห็นไหมเอ่ยว่าข้างหน้ามาสเตอร์เนี่ยมีตัวอะไรอยู่นะครับนั่นคือตัวนกฮูกเอง แล้วก็ไอ้นี่นะครับเป็นตัวที่มาสเตอร์ทำเสร็จแล้วเด็กๆเห็นไหมว่าตุ๊กตาขยับแขนได้นะวันนี้นะครับมาสเตอร์จะพาเด็กๆมาทำตุ๊กตาขยับแขนนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปทำตุ๊กตาขยับแขนกันนะครับ มาสเตอร์เตรียมเพลงนะครับสนุกสนุกไว้ให้เด็กๆแล้วนะครับ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวไปฟังเพลงให้สดชื่นนะครับ แล้วก็เต้นออกกำลังกายไปด้วยได้เลยนะครับ เพื่อที่จะได้มีสมาธิในการเรียนกับมาสเตอร์ปอนนะครับนะก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวไปรับฟังเพลงไปเต้นไปสนุกกับเพลงกันก่อนเลยนะครับผม
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไป มากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว
ครับเป็นยังไงบ้างครับเด็กๆสำหรับเพลงที่เด็กๆได้ไปออกกำลังกายนะครับ เด็กๆก็พร้อมที่จะเรียนรู้กับมาสเตอร์แล้วใช่ไหมครับผมก็วันนี้นะครับ มาสเตอร์นะจะพามาประดิษฐ์ตุ๊กตาขยับแขนได้นี่แบบตรงนี้เลยนี่มาสเตอร์ก็เตรียมมาหนึ่งตัวเด็กๆสังเกตที่แขนนะเห็นไหม เห็นไหมแขนมันจะขยับได้นะครับผมก็นะครับ วันนี้มาสเตอร์จะพามาทำตุ๊กตา ซึ่งนะครับเป็นอุปกรณ์ที่ คุณครูนะครับเคยแจกเด็กๆไว้แล้วนะครับจะเป็นซองลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งสิ่งที่เด็กต้องเตรียมนะครับนี่ก็คือกาวน้ำแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีสกอตเทปใสนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะเป็นกรรไกรนะครับ ซึ่งกรรไกรเนี่ยเด็กๆต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายหรือว่ากรรไกรบาดมือได้นะครับ ก็มาถึงนะครับ เราก็จะวันนี้มาสเตอร์เตรียมมาเป็นนกฮูกนะครับผมที่จะมาสอนเด็กๆนะครับก็เริ่มวิธีการทำเลยนะครับไหนเราเทออกมา ปึ๊บ แบบนี้ เช็คให้แน่ใจว่าหมดซองแล้วนะครับถ้ายังไม่หมดก็นี่เอาออกมาให้หมดนะครับอ่ะโอเค ครับนะครับเมื่อเราเทนะครับชิ้นส่วนออกมากองไว้บนโต๊ะเราแล้วนะครับเราก็จะมาดูว่า ชิ้นส่วนเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะครับซึ่งสังเกตง่ายๆนะครับตรงที่พอพลิกไปนะครับจะมี นะตัวหนังสือเขียนไว้อยู่นะครับซึ่งวันนี้มาสเตอร์จะมาประกอบนะครับร่างและส่วนแรกนะครับต้องประกอบกันก่อนนะครับว่าอะไรมันเป็นอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเอ้ยเป็นหัวนะครับแล้วก็เป็นตัว แล้วก็มี หน้าท้องก็วางไว้ตรงนี้นะครับเราจะลองประกอบกันก่อนนะครับแล้วก็มี มีแขนนะครับมีแขน แขนแบบนี้ นะครับแล้วก็อันนี้เป็น เป็นดวงตานะครับ ของนกฮูกเนี่ยเราก็จะมากรอบประกอบไว้ก่อน นะครับ เรายังไม่ติดกาวนะ ปึ๊บ ครับอันนี้เป็นตา แล้วก็อันนี้เป็นปาก นี้เป็นเท้านั่นเองนะครับเมื่อเรารู้แล้วว่าชิ้นส่วนไหนเป็นชิ้นส่วนไหนนะครับเราก็จะมา ตอนนี้จะเป็นขั้นตอนการติดกาวแล้วนะครับเราจะพวกนี้ออกก่อน นะครับ ครับเมื่อเราเอาส่วนประกอบที่อยู่ด้านบนออกไปเนี่ยนะครับเด็กๆจะสงสัยว่าอันนี้คือตัวอะไรใช่ไหมครับ นะอันนี้คือตัวที่ติด เชื่อมกันระหว่างส่วนหัวส่วนตัวแล้วก็ส่วนแขนนะครับจะนี่ครับจะอารมณ์ประมาณนี้นะ ปึ๊บ แขนแบบนี้ใช่ไหม แบบนี้นะ เราก็จะเอามาชิดๆกันแบบนี้ ชิดๆกันแบบนี้นะครับ แล้วก็เราจะกาง ตรงนะครับตรงนี้ตรงปลายที่เราตัดออกมาเราจะกางออกแบบนี้ นะครับ จากนั้น เราก็เล็งนะครับให้ ส่วนหัวส่วนตัวส่วนแขนสองข้างแบบนี้เราก็จะประกบลงไปปึ๊บ นี่ไหมครับเราก็จะติดกาว เราจะติดกาวช่วงตัว นะครับ ช่วงหัวช่วงแขนติดให้กาวเนี่ย เชื่อมกันทั้งหมดสี่อันนะครับเมื่อเราทำแบบนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็จะพลิกกลับมานะครับแล้วก็ แล้วก็ใส่ พวก ตาหน้าท้องอะไรพวกนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวมาสเตอร์ขออนุญาตทำแป๊บหนึ่งนะครับ ค ครับตอนนี้เราก็จะได้ช่วงตัวนะครับ เห็นไหมว่าจะขยับแขนได้แล้วนะเห็นไหมเด็กๆนะขยับแขนได้แล้วนะครับ เราจะมาดูข้างหลังกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เราจะใช้สี่มุมนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับยึดสองข้างยึดแขนไว้ แล้วก็อีกสองข้างนึงยึดตัวกับยึดหัวไว้นะครับ ให้ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ให้ตัวให้หัวนะครับ ซ้อนตัวแล้วก็ซ้อนแขนอีกทีหนึ่งส่วนตัวนะครับจะให้ตัวเนี่ยซ้อนแขนไว้ ซึ่งแขนเนี่ยจะอยู่ข้างล่างสุดนะครับ เมื่อเราได้องค์ประกอบแบบนี้แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาตกแต่ง นะครับ ด้านหน้าของเรานะครับ นะแบบนี้นะครับ คร่าวๆนะ คร่าวๆจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเด็กๆนี่นะครับเป็นลูกตานะครับ มีตาขาวมีตาดำนี่แบบอุ๊ย นี่แบบนี้เลยนะครับ ปึ๊บ อ่านี่เป็นเป็นคร่าวๆนะครับ ปึ๊บแล้วก็จะมีเท้านะครับเท้าก็จะอยู่ลักษณะนี้แล้วก็จะมี นี่หน้าท้องของนกฮูกนะครับเด็กๆเดี๋ยวเด็กมาดูกันตอนที่มาสเตอร์ติดกาวเสร็จแล้วนะครับผมว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับผม ครับเด็กๆก็เสร็จไปแล้วเห็นไหมน่ารักมากเลยนะครับนกฮูกของมาสเตอร์ปอนนะเด็กๆเห็นไหมเราจะขยับแขนได้นี่แบบนี้เลยนะครับโดยที่การขยับแขนเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ครับเด็กๆตรงนี้เป็นตัวหลักในการขยับแขนของเรานี่ครับโดยเราการการที่เราบีบกระดาษแบบนี้นะครับ เราก็จะขยับแขนได้นั่นเองนะครับนี่แบบนี้เลยเดี๋ยวขยับไปดูอีกทีนะครับนี่ bye bye นี่เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆครับก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับตุ๊กตาขยับแขนของเรานะครับก็นะครับวันนี้มาสเตอร์ก็นะครับสอนเด็กๆนะครับก็ไว้เดี๋ยวไว้ทำกันนะครับผมสำหรับตุ๊กตาที่คุณครูได้แจกชิ้นส่วนไปให้แล้วนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับมาสเตอร์ก็ลาไว้เท่านี้นะครับให้พี่นี่นกฮูก bye bye กันก่อนนะก็วันนี้มาสเตอร์ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับวันนี้นะครับเด็กๆออกไปไหนอย่าลืมสวมแมสนะครับแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะครับก็วันนี้มาสเตอร์ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย